คอนเสิร์ตเพลงรักชาติดนตรีแห่งความจงรักภักดี ร้อยดวงใจน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ จัดขึ้นโดยมหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาลัยดุริยางคศิลป์ มหาวิทยาลัยมหิดล สมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยมหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับการบินไทยและ Global Plus Entertainment เพื่อน้อมรำลึกและถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ช่วงที่ท่านเสด็จสวรรคาลัยเนี่ยเราก็อยากจะถวายพระเกียรติ ให้กับสมเด็จพระบรมราชินีพระพันปีหลวง ก็เป็นโอกาสที่ทาง TPO เนี่ย ได้จัดงานคอนเสิร์ต วันรักชาติขึ้นมานะฮะถือว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ วง TPO เนี่ยจะได้แสดง เพลงรักชาติรวมถึงเพลงที่ประพันธ์ขึ้นมา เพื่อถวายพระเกียรติแด่สมเด็จพระพันปีหลวงนะครับอันนี้ก็เป็น งานที่เราได้รับการสนับสนุน จาก บริษัทการบินไทยมหาชนจำกัด
จริงๆแล้วการบินไทยมีความ ภาคภูมิใจมากนะครับที่ได้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนคอนเสิร์ต เพลงรักชาตินะครับ สิ่งที่ผมคิดว่าได้ประโยชน์มากที่สุดในการจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็คือ เราควรจะลุกขึ้นมาปลุกความรักชาติ <coughs> ให้มากขึ้นนะครับ